สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาคุยกันเรื่อง การขยายพันธุ์ไทรใบสักด้วยการชำใบนะครับ ก็ ไปชมได้เลยครับ ครับ ไทรใบสักก็เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะใบสวยงามนะครับ ใบแข็งนะครับเป็นมัน เวลาเราประดับในอาคารก็จะสวยงามนะครับบางทีก็ดูเหมือนต้นไม้ปลอมเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเรื่องการชำใบนะครับ ชำใบนี่เป็นวิธีการที่ผมทำดูแล้วก็ ปรากฏว่ารากออกนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า รากออก ก็จริงนะครับรากออกก็เพียงแค่เลี้ยงใบนะครับเลี้ยงใบ ใบก็ไม่ตายนะครับอันนี้ก็หลายเดือนมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวดูรากกันนะครับ นี่นะครับ รากก็ออกยาวเลยนะครับ ปัญหาก็คือว่า รากออกนะครับแต่ไม่มีการเจริญกลายเป็นต้นนะครับ มันจะไม่เหมือนการที่เรา ไปชำต้นโกศลนะครับ ซึ่งโกศลนี่เวลาชำแล้วนี่ โดยโกศลนี่เวลาเราเอาใบไปชำนะครับก็จะขึ้นเป็นต้นนะครับ แต่ไทรใบสักที่ทำแล้วนี่ก็ ใบไม่เหี่ยวไม่ตายไปนะครับตอนนี้ก็สี่ห้าเดือนแล้วนะครับนี่ รากก็มี แต่ไม่เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จึงเป็นงานความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับของการขยายพันธุ์พืชนะครับ เราต้อง ก็ต้องศึกษาดีๆก่อนนะครับว่า มันสามารถที่จะ โตเป็นต้นได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำนะครับแบบนี้ ทำเพื่อการทดลองได้แต่ทำเพื่อหวังผลให้กลายเป็นต้นนี่ไม่ได้นะครับ ที่ได้ผลนะครับผมทำการตอนกิ่งผมว่าได้ผลดีกว่าเยอะนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือต้นที่ผมทำการได้ตอนออกไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยอดนะครับ ยอดที่ ได้ตัดจากการกิ่งตอนต้นนี้พวกนี้นะครับ จะเห็นว่าโตไวมากเลยนะครับใบก็ใหญ่โตไวนะครับ แล้วก็รากก็เยอะนะครับ นี่ครับ เห็นรากทะลุเลยนะครับ เพราะงั้น วิธีการขยายพันธุ์ไทรใบสักที่ได้ผลอย่างหนึ่งก็คือการตอนกิ่งนะครับ ออกรากไวมากนะครับ แล้วก็โตไวมากนะครับ ดูนะครับ ต้นนี้ต้นพันธุ์ที่เราทำการตอนไปนะครับ ต้นก็ยังเท่านี้อยู่ครับ แต่ยอดที่เราตอนไปแล้วนะครับ โตไวมากเลยนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่น่าจะได้ผลนะครับ คือการตอนกิ่ง อีกวิธีหนึ่งที่ เพื่อนๆก็แนะนำมานะครับว่าการชำโดยการตัดให้มีติดข้อไปด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เคยทดลองทำนะครับ คือถ้าจะชำตัดใบมาชำนะครับ เราจะต้องตัดส่วนที่มีข้อนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นเนื้อเยื่อเจริญได้นะครับ ครับ แบบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตรงข้อนะครับ ที่แตกขึ้นมาเป็นต้นเป็นกิ่งได้นี่ครับ ก็ถึงจะได้ผลนะครับ ให้กลายเป็นต้นใหม่ได้นะครับ ก็ ถ้าอยากขยายพันธุ์ไทรใบสักนะครับ ไม่ต้องไปชำใบนะครับชำให้รู้ก็พอนะครับ แต่ชำให้เป็นต้นไม่ได้เรื่องเลยครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ